โอ้ ดูเหมือนว่าจะมีสาวสวยมายืนอยู่หน้าคอนโดเสียนะเนี่ยวันนี้
อืมใช่แล้วค่ะเสี่ย
น้องคนสวยน้องเป็นใครคะอ้าว นี่มันเชอรี่นี่หว่า
ฮะ ใช่เชอรี่เอง
เชอรี่อีกแล้วเชอเชอเชอรี่อีกแล้ว
เอ้า แล้วเสี่ยจะมาผลักทำไมฮือคนอุตส่าห์มาหานะเสี่ย
แค่อยากทำความรู้จักไว้ทักทายกันแบบคนรักกัน
ใช่
ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเสี่ยพาไปแว้น
วันนี้ไปไหนดีคะเสี่ย
วันนี้เชอรี่อยากทำอะไรจ๊ะ
วันนี้เชอรี่อยากจะแข่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็อาจจะมีแบบว่าปล้นคนก็ได้อะไรก็ได้ค่ะเสี่ย
แต่ละกิจกรรมนี่มันไม่ใช่งานที่คนรักกันเขาทำกันนะเนี่ย
เชอรี่ เชอรี่หิวงานดำ
หิวงานดำงานดำคืออะไร
งานดำคืองานที่ไม่สุจริต
เชอรี่เป็นคนแบบไหนกันเนี่ย
เป็นคนแบบที่เสี่ยชอบ
เสี่ยชอบคนแบบหวานๆ
นี่แน่
แบบนี้มันไม่หวานเลยนะเชอรี่
เชอรี่ไม่ชอบเป็นสาวหวาน
เชอรี่วันนี้เราไปกินข้าวกันหน่อยไหม
กินข้าวที่ไหนคะเสี่ย
กินข้าวแถวๆนี้แหละ
คราวนี้มีข้าวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีร้านอาหารใกล้ๆสรุปว่าวันนี้เราจะแข่งมอไซค์กันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะเสี่ยเสี่ยเสี่ย
ว่าไงจ๊ะ
เชอรี่ว่าเชอรี่ว่าเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนแม่
ได้เลยเชอรี่ร้านเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้
นี่ไงร้านนี้เลยเสี่ยปะ
ลงมา
อุ้ยเสี่ยตำรวจมา
มันมาจับเชอรี่มันไม่ได้มาจับเสี่ยไม่เป็นไร
แล้วมันจับเสี่ยแหละ
มันจะจับเสี่ยทำไมเสี่ยยังไม่ได้ทำอะไร
ก็เสี่ยเป็นคนไม่น่ารัก
เชอรี่แต่งตัวนานไหมจ๊ะวันนี้เราควรใส่สีเขียวนะเพราะว่าอะไรรู้เปล่า
เสี่ย เชอรี่ เชอรี่ไม่ใช่สายเขียว
เราควรใส่สีเขียวนะรู้ไหม
ทำไมอะเสี่ย
เพราะว่าวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีอะ
ทำไมอะใครอะ
ผู้ใหญ่ใจดีของเราวันนี้ก็คือ Gojek แอปสั่งอาหาร
เขาคืออะไร
Gojek อร่อยทุกวัน have fun ทุกมื้อเคยได้ยินเปล่าเชอรี่
โอ้เป็นแอปอะไรนะเสี่ย
แอปสั่งอาหารไงเนี่ยระหว่างที่เสี่ยรอเชอรี่อยู่เสี่ยก็จะสั่งอาหารมารอเพราะเสี่ยหิวข้าวมาก
ตอนนี้เนี่ยนะเสี่ย
ใช่แล้วเพราะว่าตื่นเช้ามาเชอรี่ไม่สั่งอะไรให้เสี่ยกินเลยเสี่ยบอกแล้วให้สั่งมาเสี่ยก็แปรงฟันรอกินข้าวเชอรี่ไม่ยอมสั่งเสี่ยต้องมาสั่งเอง
ก็เชอรี่ขี้เกียจไหนๆเสี่ยก็จะสั่งแล้วอ่ะเชอรี่ฝากสั่งด้วยสิ
อยากกินอะไรเจ้าคนสวย ตอนนี้เสี่ยอยู่ในแอปแล้วเสี่ยกดไปที่ Go Food ก่อนดูเหมือนว่าจะมีอาหารเยอะเลยเชอรี่อยากจะกินอะไรมีอ่าเอาเป็นสปาเกตตี้ไหม
อ่าฮะ ไม่เอาอ่ะไม่ชอบกินเส้น
หรือว่าอยากกินสเต็ก
ไม่เอาอ้วน
เอ่อเอาขนมหวานไหมบัวลอย
ไม่เอาอ้วน
สุกี้ตีน้อยไหม
ไม่เอากินยาก
แล้วสรุปจะกินอะไรเชอรี่
อะไรก็ได้
เสี่ยอยากกินสเต็กกับอาหารคลีนรังสิตคลองสามมันมีสูตรคลีนด้วยนะเชอรี่กินไหมจ๊ะ
กิน
ทางช่องมีโค้ดส่วนลดค่าอาหารจากโกเจกมาแจกแค่สั่งขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทก็ลดทันทีห้าสิบบาทใส่โค้ด xcrosz เข้าไปใช้โค้ดส่วนลดนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบห้ามิถุนายนว่าแต่เราจะกินอะไรดีวะเนี่ยของโคตรเยอะเลยสั่งอาหารกับโกเจกเนี่ยมีแต่คุ้มรู้ไหมเชอรี่
หรอคะ
เพราะว่าโปรโมชั่นร้านอาหารเนี่ยเขาเยอะมากมีหลายร้านให้สั่งได้จะสั่งร้านสตรีทฟู้ดดังหรือร้านใกล้บ้านก็สั่งได้เลย
โอ้
เอาล่ะเชอรี่เสี่ยสั่งอาหารมาให้เชอรี่แล้ว
ค่ะนานไหมคะเสี่ย
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
โอ้ได้เลยค่ะหนูรอได้หนูหิวข้าว
ในระหว่างนี้เราก็จะไปแข่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทำภารกิจกันในระหว่างที่รออาหารมาส่งนะจ๊ะวันนี้เราจะกินสเต็กกัน
อุ้ย
กิน
หิวเลย
กินสเต็กเสร็จแล้วเสี่ยกินน้องเชอรี่ได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะวันนี้เชอรี่มีคิวแล้ว
นี่คิวกับใคร
มีคิวกับลูกค้าคนหนึ่ง
ลูกค้าคนนั้นเป็นใครบอกเสี่ยได้ไหมเสี่ยจะไปยิงมัน
เชอรี่ต้องไปเต้นโคโยตี้ให้เขาดูเขาให้ค่าตัวเชอรี่ตั้งล้านหนึ่งแน่
โอ้โหสุดยอดไปเลย
เดี๋ยวดูสิ
สีเขียวเหมือนสปอนเซอร์เราใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะเอาใจสปอนเซอร์ครับมั่ว
สุดยอดไปเลยนี่แหละช่วยกัน
ไปไปมอไซค์กัน
ช่วยกันทำมาหากินที่แท้จริงแล้วมอไซค์คันนี้ทำไมมันพังเชอรี่
ก็เสียค่ะให้มันระเบิดนี่
เสียไม่ได้ทำอะไรเสียแค่เสียแค่ปาระเบิดอ่ะ
มันก็เลยระเบิด อุ้ยอุ้ย สปอนเซอร์ของเรา
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเลย
ไม่เหมือนเหมือนสวัสดี
สวัสดีครับเข้าแก๊งชาวเขียวกับเราไหม
เข้าไหม เฮ่เหรอเฮ่ทำไม
เอ้ยจะไปทำร้ายเขาเขาอุตส่าห์ใส่เสื้อสีเขียวเหมือนกัน
เฮ่ทำไม อืมอาจจะบังเอิญก็ได้นะคะเสี่ย
ใช่เสียว่าเราควรหารถเดี๋ยวเสียเรียกรถมารับดีกว่า
ได้เลยค่ะ
วันนี้น้องเชอรี่อยากนั่งคันไหนจ๊ะ
นั่งคันไหนก็ได้ค่ะขอแบบว่าแรงๆเลยไฮโซไฮโซหน่อย
แรงแรงไฮโซไฮโซใช่ไหม จ๊ะ
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management.
ใช่ ค่ะ
How can I help?
เดี๋ยวเสียจัดให้เสียเรียกรถมาแล้วบอกเลยว่าสมกับน้องเชอรี่แน่นอน
ทำไมคะเสี่ย
เพราะว่ามันเป็นรถที่สมกับฐานะไงจ๊ะอุ้ยรถพยาบาลมาเชอรี่
ทำไมคะ
มาดูกันว่าคุณหมอจะทำอะไรกับผู้ชายคนนี้
อ๋อเขากำลังจะมาดูว่ายังอยู่ไหม
เป็นไงบ้างหมอแฟนผมมือหนักไปหน่อยขอโทษที
เขาไม่รอดแล้วแหละลาก่อนนะ
งั้นเราไปกันดีกว่าไปเชอรี่
เรียบร้อยเขาตายแล้วเสี่ย
ก็ปล่อยเขาตายไปไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือเรา
ไป คันไหนคะ
คันนี้ไงเชอรี่
ฮะ คันนี้เนี่ยนะเสี่ย
ใช่แล้วบอกแล้วว่า
คิดถึงชาติไหนเนี่ย
สมกับฐานะเชอรี่แน่นอน
โอ้โห
วันนี้เราจะไปแข่งรถกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
จัดไป น้องเชอรี่ไม่ยอมรอข้าวด้วยกันหนีออกไปเที่ยวคนเดียวซะงั้น อ้าวข้าวมาพอดีเดี๋ยวเสี่ยมา อืมสเต็กปลาของเสี่ยมาแล้วแต่ว่าเราต้องทำภารกิจก่อน วางไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวโทรหาเชอรี่แป๊บไม่รู้ว่าเชอรี่อยู่ไหนแล้วเชอรี่
ฮัลโหล
เชอรี่ไปไหนทำไมไม่อยู่รอข้าวกับเสี่ยที่บ้านอ่ะ
เพื่อนออกมาเที่ยว
ไม่หิวเหรอมากินข้าวกันไหม
กินได้แต่ว่าเราต้องทำภารกิจก่อนนะเสี่ย
ได้เลยแล้ววันนี้เราจะแข่งมอไซค์กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอางี้ไหม
ทางรถวิบาก
แข่งรถวิบากอีกแล้วเหรอยังไม่เข็ดสินะ
ยังค่ะ
เอ้ยใจเย็นเชอรี่อย่าไปทำเขา
อุ้ยดาวขึ้นเลยเสี่ย
เห็นไหมเสี่ยบอกแล้วว่าอย่าไปทำเขา
ยังไม่ทำอะไรเลยแค่ให้ดูปืน
เอางี้ไหมเชอรี่ถ้าใครแพ้ต้องจ่ายค่าข้าวมื้อนี้ หนึ่
อุ้ยเท่าไหร่เนี่ย
งร้อยห้าสิบแปดบาท
ได้เลยจิ๊บจิ๊บ
ได้เลยแสดงว่าเชอรี่เตรียมแพ้เสี่ยแล้วใช่ไหมพูดแบบนี้
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีทาง
จัดไปงั้นเราไปเริ่มแข่งกันเลยดีกว่า โอ้ยเสี่ยวันนี้อยากจะกินข้าวฟรีแล้วนะเนื่องจากว่าจะมีคนแพ้เสี่ย
ไม่มีทาง
เสี่ยมีความรู้สึกอย่างนั้นนะเชอรี่
ไม่มีทางค่ะเสียแล้วปโน
นี่จะบอกว่าตอนที่เสี่ยเปิดแอป Gojek ขึ้นมาเนี่ยบริการของ Gojek เขาเนี่ยก็ดีนะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเยอะสนุกขึ้นเยอะเลยเพราะว่าวันนี้เสี่ยจะได้กินสเต็กปลาฟรีไงเชอรี่
หรอ ไม่มีทางมื้อนี้เชอรี่ต้องไม่เสียเงิน
เชอรี่ถ้าเกิดว่าอยากสั่งอาหารแบบเสี่ยเนี่ยไม่ต้องใช้แอปอื่นแล้วใช้แอป Gojek ดาวน์โหลดแอป Gojek แบบนี้ได้ที่ Apple Store แล้วก็ Google Play
โอ้ได้เลยเดี๋ยวเชอรี่โหลดแป๊บนะคะเสี่ย
ดีมากแล้วก็สั่งอาหารมาให้เสี่ยอีกเพราะว่าเสี่ยจะชนะสองตารวด
อุ๊ยเสี่ยตื่นค่ะตื่นไม่มีทางค่ะ
เสี่ยเลือกรถแป๊บหนึ่งเอารถอะไรมาแข่งดี
เอาอันไหนอ่ะ อาคุมะอาคุมะ
อะไร คูมะไหนอะ
อาคุมะ
คันนี้ไหมแลมแพนล็อกเก็ตหน้ายาวๆอ่ะตัว R
เฮ้ยจะเริ่มแล้วอ่ะอ๋อได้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  โอเคเอาเป็นแรมก็เอาเอามาแล้ว
เลือกหรือยังจ๊ะเชอรี่
เลือกแล้วค่ะเสี่ย
ดูรถเสี่ยซะก่อน
โอ้ยดูด้วยดูด้วย
เชอรี่ เราจะแข่งกันในวันฝนตกอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วเสี่ยต้องแบบนี้แหละพร้อมแล้วไปกันเลย
พร้อมหรือยัง เฮ้ยทำไมแรงจังอะเชอรี่
วู้ฮู้
ฮะ
เสี่ยเตรียมแพ้เชอรี่ได้เลย
ทำไมรถเชอรี่แรงจังอะ
เพราะว่าเชอรี่ช่ำชองในการขับรถ
แค่นี้ก็แซงเสี่ยไม่ทันแล้วดู
เฮ้ยเสี่ยเกินเกินเกินไปแล้วนะเสี่ยนะ
วันนี้เสี่ยจะกินปลาดอลลี่ฟรี
ไม่มีทาง
เชอรี่ต้องเลี้ยวเข้าเอ้ยเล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 ย
เฮ้ย
เฮ้ยเชอรี่
เสี่ยไม่ดิฟเลยอะเสี่ยไหวอัปป้าไม่เบย
เชอรี่รอเสี่ยด้วยเสี่ยชน
ไหวอัปป้าไม่โอเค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 เดี๋ยวเดี๋ยวเชอรี่ต่อให้แล้วกันนะ
เฮ้ยเสี่ยพูดเล่นมันเสียศักดิ์ศรี
โอเคงั้นไปแล้วนะโอ้โห
แซงแล้ววายวายวาย
เฮ้ย เฮ้ยเสีย โอ้โหอุตส่าห์รออะทำไมทำแบบนี้อะเสี่ย ไม่เป็นไรเชอรี่มาแล้วเชอรี่มาแล้วเชอรี่มาแล้
เฮ้ย ทางโค้งทางโค้ง เชอรี่ฝนมันตกมันขับยาก
ว จะบอกว่าคันนี้เนี่ยเสี่ยขับง่ายมากเลยนะเสี่ย
เอ้ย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 รถเกือบคว่ำเชอรี่
อย่ามายุ่งกับเชอรี่นะ ระวังโดนช้อนแกงนะ ไปแล้วเฮ้ย
มาเด้มาเด้มาเด้
อืมเสี่ยจะเอาใช่ไหมเสี่ย
เฮ้ยอุ้ยเกือบชน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนเบอร์มีคนเบอร์โอ้ย
ว้ายมีคนเลยไปแล้วได้กินปลาดอลลี่ฟรีด้วย
เสี่ยเสี่ยรอรอก่อนโอ้โห เสี่ยรอเชอรี่ก่อน
ก็มาสิจ้าเสียรออยู่
ขนาด โอเคดีเลย
ถือว่าเราหายกันโอเคไหมเชอรี่
โอเคงั้นไปลุยเลยมาแล้วเสี่ยเฮล
ถือว่าเราหายกัน ไม่ให้แซง หรอกไม่ให้แซงหรอก
mini heart อุ้ย อุ้ยอุ้ยอืมอืม mini heart mini heart ไปหนึ่งท
อุ้ยอุ้ยอุ้ย mini heart
ี mini heart ไปหนึ่งทีอุ้ยอุ้ยอืมต้อง
อุ้ยเลี้ยวซ้าย
drift แบบนี้
เฮ้ยเสียกำลังจะแพ้อ่ะเนี่ยนี่มันรอบสุดท้ายนี่หว่า
ดูเชอรี่ไว้ ดูเชอรี่ไว้เสี่ยลาก่อนนะคะเสี่ยวู้ฮู้
โอ้ เสียไม่น่ารอเชอรี่เลยอ่ะ
ย่า
เอาไม
เชอรี่ชน่ะ
ยังยังไม่นับเกมนี้ไม่นับ
เสี่ยอ่อนดอยมากเลยนะ
นับสนามหน้ารอบนี้เสียไม่นับ
อะไรอะไม่ได้ อ่ะอีกรอบมึงละกัน
นี่เสียต้องเลี้ยงข้าวเชอรี่เหรอเนี่ย
ใช่
มันยังเหลืออีกสนามหนึ่งเชอรี่ใจเย็นๆ เอาล่ะมาที่ด่านที่สองถ้าเกิดว่าเสียแพ้เชอรี่อีกด่านนี้เสียจะยอมเลี้ยงข้าวเชอรี่ทั้งแอปโกเจกเลยเชอรี่อยากกินอะไรเชอรี่สั่งมาเลย
อุ้ยได้เลยเดี๋ยวเชอรี่จัดให้เลย
พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ลุยกันเลย
เอาคันไหนคะเสี่ย
เอ่อถ้าเป็นสนามนี้เป็นอันนี้ไหม Blazer ตัว B อ่ะ B L A Z E R
อ๋อโอเค ได้เลยค่ะเชอรี่พร้อมแล้วค่ะเสี่ย
อย่าลืมอย่าลืมกด enter ด้วยที่รถ
กดกดแล้ว
กด enter ที่รถแล้วก็ continue เลยพร้อมหรือยังจ๊ะ
อ่าฮะ พร้อมแล้วค่ะ
รอบนี้ ถ้าเกิดว่าเสียแพ้อีกนะเสียเลี้ยงข้าวเชอรี่เลย ทั้งแอปเลย
อืม เสี่ยพูดแล้วนะ
ใช่แล้ว
ห้ามกลับลำ
แต่ถ้าเสียชนะเชอรี่เนี่ย เชอรี่ต้องสั่งข้าวให้เสียอีกรอบหนึ่ง
เลี้ยง ได้เลยค่ะ
ไปแล้วจ้า
โอ้โหเสี่ยมันขับยากนะเนี่ย
มันยากตรงไหน
เสี่ย
เอ้ยรถสะบัด
อุ้ย เสี่ยมันขับยากจริงๆโอ้โห
รถสะบัด ไม่ยากหรอกเชอรี่มันอยู่ที่ใจหุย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 
มัน มันแบบว่าแปลกๆอะ
รถวิบากก็อย่างนี้แหละ
แต่ไงเชอรี่ก็ต้องชนะเสี่ยแน่นอน
ชนะอะไรเสียจะแซงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอา
หุย
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
รอด้วยเชอรี่
ไม่มีทางไปแล้วหมอบครับหมอบหมอบหมอบ
หุย
ไปแล้วแล้วแล้ว
หุย หุยเสียพยายามเลี้ยว
นี่ดิฟโชว์ด้วยดิฟโชว์ด้วยเฮ้ย
ดิฟโชว์อะไรเสียแซงเอ้ยอุ้ยเกือบชน
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่ามาแซงเชอรี่อย่ามาทำแซงอย่ามาทำเอ้ย
เสีย ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เสีย
ชนทำไมอ่ะ
ไอ้เสีย
ชนทำไมอ่ะเชอรี่
ไอ้เสีย
<laughs> มาแล้ว
อย่าชนเชอรี่ดิ
ไปแล้ว
เสียมันขับยากมากเลยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเชอรี่ตาย
เสียก็ตายเหมือนกันเชอรี่
โอ้โห
ตายพร้อมกันเลย
แล้วคือแบบรถชาวบ้านเยอะมาก
ใช่มันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างแข่งรถเถื่อนอย่างเงี้ยแหละ
อุ้ยอุ้ยเสียมันเลี้ยวยากมากเลยอะเสีย
อุ้ยเสียโดนชนตาย
อ้าวเสียงั้นเราก็เฮ้ยเสียรอด้วยอยู่ข้างหลังเห็นไหมเห็นเชอรี่ไหม
เสียไม่รอแล้วเชอรี่แหละต้องเลี้ยงข้าวเสีย
ไม่เชอรี่ชนะตอนเมื่อกี้แล้ว
ไม่นับเพราะบอกแล้วไงว่าไม่นับอ่ะ
ไม่ไม่เสีย
ไม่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  รอสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวคนแถวนี้งองแง
อืม <chuckles> เสียไม่รอเชอรี่เลยเหรอ
นี่ไงกำลังขับอยู่
ไม่เสีย เชอรี่แตกแน่เอ้ยเฮ้ยเชอรี่รอดไปแล้วเชอรี่ไป
อุ้ย เชอรี่เชอรี่ไปผิดทางอ่ะ
อะเอาเหรอ
เชอรี่
เอาโถ่เอ้ย
<laughs> มาเลยเชอรี่เสียอ่อนให้ เสียอ่อนให้อยู่
โอเค โอเค หูขับยากมาก
ตามมาตามมาลงทางนี้นะจ๊ะ
วู้
แซงเสียให้ได้เดี๋ยวถ้าแน่จริง
อืมรอเชอรี่แป๊บหนึ่งเชอรี่ได้แซงเสียแน่นอน
วู้ฮู้
วู้ฮู
อุ้ยเสียรถค้ว่ำ
ว้ายเสียโง่ไปแล้ววู้ฮ
เฮ้ยเชอรี่แซงแลู้วเหรอชิบหายแล้ว
้ <laughs> มื้อนี้ต้องเป็นของเชอรี่
ถ้าเสียไม่รอเชอรี่เสียก็ชนะไปแล้วโถ
ไม่เห็นเกี่ยวเลยสิอย่ามาอ้าง
เสียไม่ได้อ้างเพราะว่าเสียรักเชอรี่ก็เลยยอมแพ้ไม่อยากให้เชอรี่เสียตังค์
เสียอย่ามา อย่ามาอ้าง พูดพูดให้ดูดีทำไมอะเสีย อย่ามาแกล้งพูดให้ตัวเองดูดีหน่อยเลย
เพราะคนรักกันต้องเสียสละไอ้เชอรี่
ไม่มีทางนะ
ไม่เหมือนเชอรี่หรอกเชอรี่ไม่รักเสียเชอรี่ไม่เสียสละ
ไม่อะเรื่องกับข้าวนี่เชอรี่สู้ตาย
<laughs> เชอรี่ไปผิดทาง เลี้ยวซ้าย
ไม่ถูกแล้วถูกแล้ว
เลี้ยวซ้าย
ถูกแล้วว้าย
<laughs>
อย่ามาหลอกเชอรี่ให้ยากเลยเสียเสียค่อย บอกเลยนะว่าวันนี้นะคะต้องไปวางของเชอรี่เท่านั้น
เสียกำลังไป รอเสียด้วย
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเสียแพ้แล้ว
อย่าพูดแบบนั้น
เสียเสียแวะเที่ยวเลยเสียแวะเที่ยวเลยไม่ทันแล้ว
แวะเที่ยวไหนจ๊ะ
ไม่รู้ ดูดิคือแบบเชอรี่ไม่เห็นเสียแล้วตอนเนี้ย
เสียกำลังตามมา
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเชอรี่รอรอไปเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วไม่ได้การแล้วไม่ได้การมันมาแล้วมันมาแล้ว
<laughs> mini heart โชว์ไปทีหนึ่ง
เสีย
mini heart เอ้ย
ว้ายเสียผิดทางอ่ะว้าย
ยังทันอยู่ยังทันอยู่
ไอ้เสียมันพันเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเส้นชัยข้างหน้าเส้นชัยข้างหน้าเส้นชัยข้างหน้า
พี่ใส่ขี้โกงเหรอ ใส่ขี้โกงเหรอฮะ
เส้นชัยข้างหน้า
ใส่ขี้โกง
เส้นชัยเอ้ยเอ้ยรถรถเสียหลักเชอรี่ <laughs> ไม่
เสียอ่อนดอยอ่ะ
<laughs>
เย้ได้กินข้าวฟรีแล้ว
เสียไปกินข้าวเลยอ่ะเสียหิวแล้ว
ได้เลย
เชอรี่อยากกินอะไรก็โหลดแอป Gojek มาแล้วก็บอกเสียแล้วกันเดี๋ยวเสียสั่งให้
ได้เลยค่ะเสี่ยหิว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe
ครับ
Gojek อร่อยทุกวัน have fun ทุกมื้อไปกินข้าวแล้วหิวชิบหาย
บ๊ายบาย